ก็ต้องสวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบผมนาย WHITEMASK เหมือนเดิมนะ ก็ อ่าคลิปนี้มาเล่นเกม Anime Last Stand เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็เอ่อผมอาจจะไม่ได้กลับมาทำ Last Stand เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมไปติด อ่าอะไรนะ All Star Tower Defense X นะครับผมก็อยากเกี่ยวเบลนะนะอยากฟาร์มอะไรด้วยนะ แต่ก็ลำบากอยู่นะครับผมก็โอเค เรานอกเรื่องไปนิดนึงนะ ก็คลิปนี้เรามา ลงเอ่อบอส boss rush ที่เป็น Grail Rush ของ Gilgamesh นั่นเองนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนแบบว่าอาจจะลงไม่ผ่านหรือว่าอาจจะอะไรนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนลงแบบง่ายๆนะแล้วก็เอ้ยเรียกว่าไงดีผมจะมาลงอ่าแบบว่ามา เรียกเขาเรียกว่าไงนะอ่ามาลงให้ดูว่าไอตอนบอสออกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าเพราะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไปตายตรงบอสจนส่วนใหญ่เพราะว่าเหมือนตีบอสไม่ทันหรือว่าตีบอสไม่ตายเลยนะครับผมเพราะว่าเลือดบอส Gilgamesh เนี่ยมันแค่หนึ่ง trillion เองนะน้อยกว่า น้อยกว่าฟิเลนอีกนะครับฟิเลนเป็นทั้งสี่ trillion เลยนะแต่อันนี้มีแค่หนึ่ง trillion นะครับผมก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บี นะครับผมแต่ว่า ตัวอาจจะไม่ไหวกันนะครับผมแต่ว่าทีมผมนี่มันแบบว่าเขาเรียกว่าดีไหวเลยนะครับผมถ้าแบบว่าเลือกเลือกแต่การ์ด damage นะนะแต่ว่า เรียกว่าอ่าแต่ถ้าทุกคนเนี่ยพยายามแบบว่าอ่าอะไรนะ คือด่านนี้มันเป็นธาตุแสงนะครับก็ไปหาธาตุมืดมาลงก็ได้นะจริงๆไม่ต้องเอาตัวกอรี่มาลงเลยก็ได้นะเอาจริงๆไปหาตัวธาตุมืดดีๆสักแบบว่า damage สักร้อย เอ็ม ก็ได้นะครับหรือ แปดสิบ เอ็ม ก็ได้นะเอาไว้แบบว่า ตีแบบต้นเกมให้ให้ได้นะครับผมคือตัวผมเนี่ยจะมีลูฟี่กอรี่เลยครับที่เอามาเป็น buff ไอ้นี่นะ buff buff กอรี่ที่แบบว่าทำให้ศัตรู slow ถาวรนะครับผมแล้วก็มีอิจิโกะที่เอามาแบกนะครับผมแบกต้นเกมนะแล้วก็มียูโน่แล้วก็แอสตาแล้วก็ตัวฟาร์มสองตัวเหมือนเดิมเลยก็แทบจะเป็นเซตเดิมกับมานารัชเลยนะครับก็คือเซต เซตที่ผมใช้เนี่ยลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับทุกคอนเทนต์จริงๆนะแบบว่าทั้งประตูทั้งอะไรเงี้ยก็ลงได้หมดเลยแต่ว่าไม่ว่าทำเพลงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่าเล่นให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าผมจะมาเล่นแบบว่าไม่ได้เลือกแต่การ์ด damage นะแต่ถ้าใครอยากลงให้ผ่านก็เลือกแต่การ์ด damage เลยก็ได้นะครับ นะก็ทุกๆสิบ wave ก็จะมีการ์ดมาก็เลือกการ์ด damage ไปนะครับแต่ว่ารอบนี้มาผมจะไม่เลือกการ์ด damage เลยนะผมจะเลือกการ์ดที่แบบว่าให้แค่โทเค็นนะ นะครับผมก็เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบเต็มๆเกมเลยก็ได้นะครับผมจะได้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นแบบว่ายังไงดีเป็นแบบว่าเออ เป็นการเรียนการสอนไปนะครับ <laughs> เป็นการสอนไปเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ก็ผมวางตัวเงินสองตัวเลยแล้วก็เราจะเล่นประมาณนี้นะแล้วเราก็วางตัวสองตัวนี้ได้เลยนะครับผมกด skill ได้เลยนะครับแบกต้นเกมให้รอดไปก่อนแล้วก็วางตัวอื่นตามๆไปเพราะว่าผมจะเล่นเซตนี้นะจะได้ให้ไอแบบว่า buff buff เงินได้แบบเต็มที่นะ ก็อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะไม่เลือกการ์ดที่เป็น damage เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการง่ายเกินไป เพราะว่า เอาจริงๆตอนที่ผมมาลงแบบเล่นคนเดียวเนี่ย ผมเอาเซตนี้มาลงก็คือลงง่ายมาก ง่ายมากๆเลยนะครับผมง่ายมากๆเลย เพราะว่า มันตีแรงกันประมาณนึงเลยนะ ดูดิ damage กันสามล้านสามล้านแล้วก็ล้านหนึ่งเลยนะ แล้วก็นี่ก็สี่ล้านนะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้แบบตีแรงแบบว่าแรงชิบหายเลยนะครับ เอาจริงเอ่อผมว่าเล่นไม่เต็มเกมดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเบื่อนะนะ เดี๋ยวผมเออเขาเรียกว่าไงนะ นี่นะครับ มันจะมีสองสองหน้าเนี้ยจะจะเป็นไอ้นี่นะ จะเป็นแบบว่า buff damage แต่ว่าผมจะเลือกอันนี้นะ เป็นร้อยร้อย resistance เลยนะครับผมก็เหมือนเพิ่มเกราะให้กับมอนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็ เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่เลยแล้วกัน จะได้เอ่อรีวิวกิ Gilgamesh ไปด้วยนะ แบบว่า อ่ามันจะมีสอง skill หลักของ Gilgamesh นะครับ ที่ลบตัวลบตัวเราทั้งทั้งคู่เลยนะ น่าจะลบตัวเราทั้งคู่เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือ feature แรกเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นวงสีฟ้าๆที่เกิดรอบๆรอบๆ map เลยนะครับ มันจะเกิดอ่าแถวแถวเสาแบบแบบนี้นะครับผมก็เราก็ควรที่จะไปยืนนะ ไปยืนแล้วก็ถ้าเป็นอันนั้นเสร็จอ่าอีกการโจมตีหนึ่งของบอสเนี่ยจะเป็น วงแดงทั้ง map เลย แต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นลูกกลมๆ เป็นลูกก้อนพลังงานครับสามก้อน ก็เกิดใกล้ๆกันอยู่ ให้เราเก็บสามก้อนนั้นนะครับ มันจะเป็นการ stun บอสนะ ไอ้วงฟ้าๆก็เหมือนกันนะ จะเป็นการ stun บอสนะครับ จะเป็นการยกเลิก skill บอสในการลบตัวละครเรานะครับผม เอาจริงผมว่า ผมว่าผมน่าจะไอ้นี่ดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าบอสดีกว่านะครับ จะได้ ไม่นานนะ จะได้ไม่ไม่ยืดเยื้อด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันหน้าบอสแล้วกันนะ ตอนน่าจะช่วง wave สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ เจอกันอีกทีตอนตอนนั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้ผมแบบว่า มาเล่นให้ดูแล้วกันนะ โอเค เราก็มาถึง wave อ่าสี่สิบสามแล้วนะนะ ก็ที่มาก่อนถึง wave บอสเนี่ยจะได้พูดนิดนึงนะครับว่าผม เล่นมา สี่สิบ wave เนี่ยผมไม่ได้เลือกการ์ด damage เลยนะ เพราะว่า คลิปนี้ผมมาเล่นเหมือนเพื่อมามาเพื่อแพ้แล้วก็มาให้แบบว่า ให้คนดูดูว่าไอ้ตรงบอสอะมันเป็นยังไงนะครับผม จะได้แบบว่าเอาไปเล่นกันถูกนะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ ถือว่าเป็นแบบว่าเหมือนสอนสอนเล่นแล้วกันนะสอนสอนลงแล้วกัน ผมไม่ได้มาลงให้ให้ชนะนะครับ ก็มาลงให้ดูนะ ผมจะไม่กด skill อะไรสักตัวเลยนะครับเนี่ย ของไอ้บูมาผมก็ไม่ได้กดนะ ไอ้ที่เลือกไอ้เลือก buff สาม buff อะผมก็ไม่ได้เลือกนะ ก็นี้นะครับผมจะเรียกไอ้นี้ไปต่อนะ health กับ cost ไปต่อนะครับผม นี่นะ ก็น่าจะตีบอสสักพักเลยนะครับ เพราะว่าผมเลือก resistance มาน่าจะเกือบเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ครับเห็นไหมพอเลือก resistance มาเราตีบอสไม่เข้าเลยนะ แต่ว่าผมเลือกมาเพราะว่าผมจะได้รีวิวแบบว่าเต็มที่ในกระดานนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า คือถ้ากด skill อะอาจจะชนะก็ได้แต่ว่าผมมาเพื่อแพ้นะ ก็เราต้องตีบอสเนี่ยเหมือนฟรีเลนเลยนะครับ ตีภายใน แปด นาที แต่ถ้ามีคูณสามเนี่ยน่าจะสักนี่นะ นี่ครับพอมันมีอย่างนี้นะ มันจะมีวงฟ้าเกิด สอง วง ให้เราเดินมาแล้วมันจะมีข้างล่างนะครับ เห็นไหม ยืนประมาณ สองสาม วินะครับ นี่ครับพอยืนเสร็จเราก็จะไม่โดนลบตัวละครนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีอีกอันนึงคือไอ้นี่นะ อ่าเป็นก้อนพลังงานให้เราเก็บนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณเอ่อสามนาทีที่มันผ่านไปแบบว่าในเกมแล้วนะ ก็เพลินๆนะตีไป สองร้อย บี แล้วครับถ้ากด skill นี้น่าจะตีง่ายนิดนึงแต่ว่าน่าจะไม่ตายเพราะว่าผมเลือกรีรีรีแดนมาเยอะนี่ครับผมมันก็ยังเป็น <laughs> ก็ยังเป็นอันนี้อยู่อ่ะมันไม่มีอันนี้ให้ให้ดูจังเดี๋ยวเดี๋ยวรอบอสก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับพอเป็นวงฟ้าแล้วก็สองวงนะครับเอาวงไหนใกล้ครับไปยืนวงนั้นครับแค่นั้นเลยแค่แค่นั้นเลยนะครับนี่ครับก็ destroy นะครับผมก็รอเลย ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราไม่ไปยืนเราก็จะโดนลบตัวละครนะครับผม เดี๋ยวเรารอโดนลบหรือโดน stun นั่นแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้วงฟ้านะแต่ว่าไอ้ที่เก็บ orb อะมันคือไอ้ที่เก็บก้อนพลังงานนะครับมันคือลบตัวแน่นอน แต่ไอ้ยืนฟ้านี่คืออะไรเอ้ามาอีกแหละ อะไรครับนี่ ไหนก้อนๆน่ะอยากเก็บก้อนๆน่ะจะได้ให้คนดูเขาดูครบๆบ้าง ไหนอ่ะไหนก้อนๆของเขาอ่ะตัวเธอ ตัวเธอขอดูก้อนๆหน่อย ขอก้อนหน่อย ก้อนพลังงานหน่อยตัวเธอจะตายแล้วตัวเธอถ้าถ้าถ้ากด skill นี่น่าจะตายก่อนหน้านี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไว้ถ้าถ้าก้อนๆมาเดี๋ยวผมกด skill แล้วกันนะจะได้แบบว่า ต้องก็เรียกว่าก้อนๆแล้วนี่ครับก้อนๆอย่างนี้นะนี่นี่เกิดแบบนี้แล้วเราเก็บสามอันนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นการหยุดตัวละครเรางั้นผมเอองั้นผมมามาวินเลยแล้วกัน ยังไงผมก็เอ้าทำไมกดไม่ได้ โอเคงั้นผมมาวินเลยแล้วกันนะครับ พอดีเลยก็ตามนี้นะครับผมก็ลงแบบง่ายๆนะถ้าเลือกแต่การ์ด damage เลยก็จะง่ายกว่านี้อีกนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการลงที่ง่ายนะครับถ้าเป็นเซตแบบเดียวกับผมนะ ก็ขอเป็นอวตารขึ้นไปแล้วกันนะครับย้ำอีกทีนะขอเป็นอวตารขึ้นไปแล้วกันนะถ้าแบบอยากเอามาลงนะถ้า Overlord ก็ขอตัวดีๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นขอตัวแบบ meta ทัดมืดอะไรเงี้ยก็ตามนั้นนะครับผมทุกคนก็ขอบคุณที่ดูนะครับขอให้ได้กิจทุกตัวกับทุกคนเลยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมขอให้ฟาร์มกันแบบว่า พักผ่อนกันบ้างนะครับ <laughs> อย่าหักโหมนะอย่าหักโหมก็พักผ่อนกันบ้างนะแล้วก็โหมด Boss Rush เนี่ย มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับผมอย่างที่เห็นเลยเพราะว่าเวลากด retry อะไรเงี้ยมัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะก็ นี่นะครับถ้าใครอยากเล่น Boss Rush ก็ตรงนี้นะแล้วก็ Grail Rush นะครับก็เอาของมาแลกได้นะครับผมเอาของมาแลกเอ่อเป็นอะไรนะ อีโวพวกอะไรนะ อีโวพวก Gilgamesh นะครับผมก็ผมขอแลกก่อนแล้วกันก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเล่นแค่นี้นะแค่นี้เลยนะครับมียืนในวงสีฟ้าตอน ตอนบอสออกมาก็ยืนในวงสีฟ้านะครับแล้วก็เก็บ orb สามอันนะครับผมในการ หยุด skill บอสแล้วก็ไอ้นั่นด้วยนะก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ได้กิจทุกคนเด้อโชคดีครับ พักผ่อนกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ